เน้นย้ำครับคันนี้ 259,000 บาทนะครับผ่อนที่มัน 4,700 บาทนะครับผมดำเนินการจัดโอน 10,000 นะครับผมจัดไฟแนนซ์นะครับขอเพิ่มอีก 10,000 นะครับไม่100,000นะครับรับประกันให้ 1 ปี 10,000 กิโลนะครับคันนี้ช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงนะครับผมน้ำมันเครื่องเดี๋ยวผมจัดการให้ใหม่นะครับผม โอ้ยอันนี้เขาทำงานอยู่นะตัวบูธวัดบูธเนี่ยทำงานนะครับเสียงท่อนี่ไม่ได้แต่งท่อนะมันเขาตัดท่อพักออกนะครับ สวัสดีครับผมพบกันนะครับผมมอเตอร์ Jewautocar วันนี้อยู่กับ Toyota Revo ปี 18 นะครับคันนี้ผมขายแค่ 259,000 บาทหัวเดียวดำเนินการจัดโอน 10,000 นะครับซื้อสด 259,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์เงินเหลือกระจายจัดได้ 350,000 ผ่อนเนี่ยประมาณ 4,784 งวดนะครับมีโดนประตูมาหน่อยนึงที่เหลือสวยเดิมทั้งคันผมยังไม่ได้เก็บงานนะเดี๋ยวผมเก็บงานให้นะครับให้ดูสภาพนี้ก่อนนะครับว่าซื้อมาสภาพแบบนี้นะครับไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับโดนบอกว่าโดนแต่ไม่แรงเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับคันนี้เนี่ยริ้วรอยเนี่ยมีตามการใช้งานนะครับแต่เดี๋ยวเก็บให้นะกันชนหน้าเนี่ยมีรอยหินปกตินะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกันชนหน้านะอันนี้กันชนตัวโลเป็นสีดำเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นสีขาวจะได้มองว่าเป็นตัวกลางหล่อกว่าเดิมอันนี้มันเป็นแค่หล่อพลาสติกธรรมดาตัวโลมันไม่ทำสีมาเลยนะครับเป็นพลาสติกชิ้นงานเลยคันนี้ไมล์ 110,000 กิโลนะครับรถเพิ่งซื้อยังไม่ได้ล้างขออภัยนิดนึงครับแต่ว่าอยากให้ดูเลยนะครับเพราะว่าราคาแบบนี้เนี่ยมันไปไวอยู่แล้วนะ259รถถูกกฎหมายทุกอย่างไมล์น้อยนะคันนี้ต้องแจ้งก่อนนะครับมีแต่งมาคือพวกท่ออินเตอร์นะใส่ท่ออินเตอร์มีเนียมมาแล้วก็ท่อกลางใส่ท่ออินเตอร์มีเนียมมานะครับ แล้วก็ท่อกลางนะครับเขาตัดท่อมาให้เสียงมันเล้าใจหน่อยเวลาสตาร์ทเครื่องเสียงก็จะดังหน่อยนะครับถ้าใครชอบก็โดนใจวัยรุ่นไปเลยแต่ถ้าไม่ชอบเดี๋ยวทำให้นะครับฝาครอบเครื่องรถสายขนรู้กันดีนะครับเอาฝาครอบเครื่องออกเพราะว่าจะได้ช่วยเรื่องความร้อนนะครับทำให้ความร้อนดีขึ้นนิดหน่อยถ้าลูกค้าอยากได้ผมหามาให้ได้เดี๋ยวผมเอาให้เดี๋ยวให้ดูก่อนฝากระโปรงนะครับตะเข็บสวยเดิมนะครับหมดเลย นะตะเข็บสวยเดิมหมดเลยนี่ติ๊กเกอร์โรงงานยังอยู่มีรอยเลยดำเลย นะครับตะเข็บสวยเดิมฝาแท้ของโรงงานสติ๊กเกอร์ไม่ลอกนะครับ เอาอาร์คเนี่ยสวยกิ๊บหมดนะครับหลุดจุดสปอตสวยเดิมหมดนะครับ เนี่ยตะเข็บเดิมนะครับ ไม่มีรอยทำเลยนะครับตะเข็บเดิมหมดนะครับทุกจุดนี่ให้ดูมอกอยู่นะครับแผ่นเพจอยู่นะครับมอกเพจอยู่คานหน้านะครับเดิมนะครับคานหน้าเดิมนะครับมีไขตัวนี้แต่ตัวนี้ไม่ไขนะครับตัวนี้น่าจะไขแต่งอะไรสักอย่างทำอะไรสักอย่างไม่ก็เกี่ยวกับชุดระบบความร้อนนะครับอาจจะเปลี่ยนแผงเพราะว่าอายุมันได้แล้วนะครับแต่ว่าเดิมนะครับน็อตตัวนี้ไม่ไขเนี่ยผมให้ดูถ้าโดนเนี่ยสองตัวนี้ต้องไขแล้วแต่ว่าไม่ไขนะครับยังอยู่นะสวยเดิมหมดนะครับสวยเดิมหมดนะครับ นี่มีตรงนี้ตรงเนี้ยไล้สีมานะครับทำสีเนี่ยชิ้นนี้ทำสีมาทำมาถึงนี่นะครับมีตรงนี้นะช่วงนี้นี่ระหว่างมือผมเลยว่าเป็นรอยทำสีมาไล่คานมาบางๆนะครับน่าจะจิกเข้าไฟกระแทกเบาๆหรือว่าจิกเข้าแก้มกระแทกเบาๆแล้วแถมมาหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูแก้มนี่แก้มโรงงานนะครับโตโยต้าแท้ RN อยู่แก้มเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แก้มโรงงานแก้มแท้นะมาเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้ก่อนเอาด้านที่โดนก่อนประตูบานนี้ เคาะไปก็ไม่รู้เรื่องหรอกครับแต่ว่าพอให้ดูว่าบานนี้เปลี่ยนประตูมาถามว่าคุณรู้ได้ไงประสบการณ์จับไปแล้วความรู้สึกของตะเข็บไม่เหมือนเดิมถ้าถามว่าคันนี้โดนยังไงถามผมนะน่าจะเบียดเข้าประตูแล้วก็ไปแตะแก้มหน่อยทำให้ตรงนั้นอ่ะมีการทำสีหรือไม่ก็แตะประมาณนี้เข้ามาถึงตรงนี้นะครับแตะมาไถข้างมาครับประมาณนั้นแต่ว่าไม่ได้รุนแรงอะไรไม่ได้แอร์แบ็กระเบิดไม่ได้เข้าเครื่องไม่ได้เข้าตัวถังอะไรแต่ประตูอ่ะถ้าเป็นรถใหม่ๆอ่ะมันเปลี่ยนเลยอยู่แล้วเขาไม่เคาะอยู่แล้วนะครับถ้าเคลมศูนย์โตโยต้าคันนี้เคลมศูนย์โตโยต้านะครับเขาไม่เคาะอยู่แล้วเขาเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีประกันชั้นหนึ่งเนี่ยเขาไม่เคาะอยู่แล้วนะครับแผงสวยนะครับคันนี้ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับเนี่ยพวกผ้าพวกนี้ไม่ลอกไม่ย่นเนี่ยแต่ว่ามันเปิดนะเดี๋ยวผมจัดการให้สะอาดกิ๊บวงปุ่มไรนะครับไม่ลอกสีคมสวยหมดเบาะมีนิดนึงนะครับมาดูด้านนี้กันบ้างกระบะท้ายนะครับด้านขวาสวยนะครับไอเนี่ยมีริ้วรอยพวกการขนของของเขานิดหน่อยนะครับน่าจะเคยใส่หลังคามาเนี่ยมีแผ่นรองหลังคานะครับพวกนี้เป็นซิลิโคนยึดกับหลังคานะครับริ้วรอยมีนิดหน่อยนะครับกระบะสวยนะครับมีตำหนินี่ด้านหลังขนของมานะครับองอาร์คอะไรผมให้ดูก่อนอาร์คพวกนี้สปอตเดิมหมดนะครับสปอตอาร์คล่างสวยเดิมหมดอันนี้น่าจะเป็นรอยแบบขนของกระแทกหรือถอยชนอะไรสักอย่างนะครับเป็นรอยนะครับเดี๋ยวเก็บให้นะครับบานนี้เก็บให้นะครับที่ผมบอกว่ามีเก็บให้นะมีกันชนหน้านะครับมีฝาท้ายนะครับเก็บให้มาเรามาดูไอ้นี่บ้างแม็กไลเนอร์แม็กไลเนอร์สวยนะครับขนของแหละแต่ไม่ได้ขนหนักมากนะครับแม็กไลเนอร์ยังดูดีอยู่นะครับแม็กไลเนอร์ยังดูดีอยู่ ไฟท้ายสองข้างไม่มีรอยอะไรนะครับริ้วรอยเล็กน้อยพวกนี้ปั่นออกเดี๋ยวจัดการให้นะครับแคสซีไม่เว้าไม่ดามนะครับแคสซีไม่ผุนะครับแคสซีไม่ผุไม่เว้าไม่ดามนะครับแคสซีไม่ผุไม่เว้าไม่ดามเนี่ยยางสวยๆร่องลึกๆเนี่ยร่องเต็มๆนะครับยางปี 22 พร้อมขนเลยนะครับริ้วรอยก็มีนะครับกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนิดหน่อยนะครับแต่ 259,000 บาทมาเรามาดูประตูซ้ายมั่งนะครับสวยนะครับสวยเดิมหมดเลยนะครับสกปรกเดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับเบาะซ้ายขวามีตำหนิเบาะขวาตรงนั้นนิดนึงนะครับซุดนิดนึงที่เหลือเนี่ยตรงนี้สวยเดิมหมดนะครับเก๊ะ เปิดใช้งานได้นะครับคู่มือการใช้รับประกันรายโรงงานมีหมดนะครับวิทยุต่อบลูทูธได้คลัตช์นิ่มเครื่องดีเกียร์ดีสภาพตามที่แจ้งผมแจ้งตรงๆรับได้คุณซื้อนะครับรับไม่ได้คุณไปดูที่อื่นนะครับเก็บงานให้นะครับฝาท้ายฝาหน้าถ้าอยากได้ฝาครอบเครื่องเดี๋ยวหาให้นะครับเครื่องดีเกียร์ดีหมดเลยเดี๋ยวพาไปลองกันนะครับว่า feeling การขับการลองช่วงลงช่วงล่างเป็นยังไงนะครับหลังคานะครับสวยนะไม่ลอกไม่มีรอยอะไรเลยนะครับที่เปิดไฟเปิดติดหมดนะครับใช้ได้หมดนะครับบังแดดใช้งานได้ปกตินะที่สกปรกเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้นะครับใหม่สวยกิฟทุกคันคอนโซลนะครับคันนี้คอนโซลสวยนะ Passenger Airbag แจ้งดูนะครับว่าใช้งานได้ on อยู่นะ Airbag ใช้งานได้นะครับไฟหน้านี้ไม่มีอะไรโชว์เลยนะครับเครื่องเดินนิ่งปกติรอบ900 800 900 ปกตินะครับนี่ติดมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่ได้ใช้ติดมาเป็นงั้นๆนะครับ แอร์เย็นวิทยุต่อบลูทูธได้นะต่อได้ปกติเลยคู่มือมีให้ครบหัวเกียร์ไม่ลอกนะครับพวงมาลัยไม่ลอกนะหัวเกียร์ไม่ลอกพวงมาลัยไม่ลอกให้มันสมกับไมล์100,000นะครับบางคันผมเห็นในเว็บขายไมล์140,000พวงมาลัยเยินเหลืองลอกแตกลายงายังไงก็ไม่ใช่ไมล์100,000ครับคันนี้ภาษี ภาษีเนี่ยผมต้องต่อภาษีเนี่ยหมด 67 พยนะ อันนี้ภาษีหมด 67 พยนะครับ รุ่นนี้เป็น Revo 6 เกียร์แล้วนะครับ คือหมายถึงว่าเกียร์เดินหน้า 6 เกียร์ เกียร์ถอยหลัง 1 เกียร์ไม่นับไม่เกี่ยวกันนะครับ ไม่ได้นับรวมกันนะ เป็น 6 เกียร์มา เดี๋ยวเราลองถอยหลังให้ดูนะครับ วิธีการถอยหลังนะ เหยียบคลัตช์สุดนะครับ ดันลึกนิดนึงนะ แล้วก็ปล่อยไหลได้เลยนะครับ รถก็จะถอยหลังนะครับ ปกติเลยนะ เดี๋ยวเราลองพาไปขับกันว่าคันนี้เป็นไงบ้างนะครับ ถ้าใครชอบท่อแบบเสียงกระหึ่มกระหึ่มนิดนึงนะ เดี๋ยวลองให้ฟังกันตอนเร่งเครื่องนะ นี่เกียร์หนึ่งนะ นี่เกียร์สอง โอ้ย อันนี้เขาทำงานอยู่นะ ตัว boost วัด boost เนี่ยทำงานนะครับ ต่อจริงนะ ไม่ได้ต่อหลอกนะ คือเสียงท่อนี่ไม่ได้แต่งท่อนะ มันเขาตัดท่อพักออกนะครับ เสียงท่อเลยดังนิดนึงนะครับ เกียร์หก โอ้ อันนี้130นะ130แล้ว รถนิ่งๆนะครับ140นะ โอ้ ขับสนุกเว้ยรีโวคันนี้ ไม่ได้ขับสนุกเพราะตัวรถนะ ขับสนุกเพราะว่าท่อนะครับ ท่อมันเสียงดีนะครับ คันนี้แรงพอตัวเลยนะ เครื่องดีเกียร์ดีอย่างที่ลองให้ชมนะครับ คลัตช์นิ่มนะครับคันนี้คลัตช์ไม่แข็งเลยนะ ออกตัว อกอาร์ตได้นะ เนี่ยโหมันมาก กำลังเหลืออยู่นะคันนี้ที่ลองขับแล้วเนี่ยแรงขนาดนี้ออกตัวรอบ 2,000 กว่าไฟ eco โตโยต้ายังขึ้นอยู่ครับ เครื่องดีเกียร์เดียวหัวฉีดดีคลัตช์ก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่ อันนี้ปล่อยไหลนะ แบบไม่ได้แตะคันเร่งนะ เดี๋ยวผมแตะคันเร่งช่วย แตะคันเร่งปุ๊บก็จะรอบขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ เบรกก็ไม่มีเสียงนะ เมื่อกี้ผมขับ 104 103 นะ ลองเบรกให้ชมก็นิ่มดีนะครับ ไม่มีเสียงเลย รถรุ่นใหม่นะ ปล่อยคลัตช์ก็ไม่ดับนะ เดี๋ยวขอลองดูนิดนึงมา เดี๋ยวเราลองใส่เกียร์เนี่ยนะ ใส่เกียร์หนึ่งปุ๊บ ถ้าผมถอนคลัตช์อยากรู้ว่าดับไหมนะ ยังไม่ดับ รถไม่ดับนะ รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยอาจารย์ที่เขาซ่อมเกียร์บ่อยๆเขาสอนมาอยากให้แจ้งนะครับ ห้ามเลี้ยงคลัตช์นะครับรถรุ่นใหม่มันมีระบบช่วยกันดับรถสมัยก่อนอ่ะปล่อยคลัตช์ปุ๊บมันจะดับปั๊บนะแต่รถรุ่นใหม่เนี่ยปล่อยคลัตช์ปุ๊บอ่ะเราใส่เกียร์ปล่อยสุดปุ๊บเราแตะคันเร่งเติมนะครับเราไม่ใช่ปล่อยไปแล้วก็สลับคันเร่งกันไปนะครับมันทำให้พวกคลัตช์ปลดไวนะไฟวินไหม้นะครับซึ่งราคาสูงกว่ารถรุ่นเก่านะขับรถนะครับรุ่นใหม่ๆนะครับจำไว้อย่าเลี้ยงคลัตช์นะครับวิธี test ถ้าปล่อยคลัตช์แล้วรถไม่ดับรุ่นนั้นห้ามเลี้ยงคลัตช์นะครับเดี๋ยวซ่อมไฟวินไหม้จะแพงนะครับเน้นย้ำครับคันนี้ 259,000 บาทนะครับผ่อนที่มัน 4,700 บาทนะครับผมดำเนินการจัดโอน 10,000 นะครับผมจัดไฟแนนซ์นะครับขอเพิ่มอีก 10,000นะครับไม่100,000นะครับรับประกันให้ 1 ปี 10,000 กิโลนะครับคันนี้ช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงนะครับผมน้ำมันเครื่องเดี๋ยวผมจัดการให้ใหม่นะครับผมคันนี้คลัตช์นิ่มนะครับพร้อมใช้งานเลยฝากกดไลค์แชร์ที่ Jewautocar ด้วยนะครับทุกช่องทางเลยนะครับไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ